ตุรกีคราวนี้ไม่ได้ล้วงทรัพย์
เออ อ่ะเป็นยังไงคะ
แต่เป็นการล่วงละเมิดทางเพศ
อื้อหือ
หญิงบนรถเมล์ครับสาวๆก็เลยแท็กทีมไล่ทุบตีผลักถีบให้ลงจากรถไปแบบนี้ครับ
แท็กทีมกันเลย
ที่ตุรกีเว็บไซต์ไลฟ์ของรัสเซียครับเผยแพร่ภาพกล้องวงจรปิด บนรถเมล์ในเมืองโคเจลีครับผู้ชายกำลังลวนลามผู้หญิงอย่างไม่อายใครท่ามกลางสายตาของคนบนรถบัสคันนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะผู้หญิงก็ต่อว่าแล้วนะครับทนพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้แล้วตบแล้วด่าแล้วทุบตีแล้วนะฮะนี่ฮะลุมแล้วฮะเริ่มแล้วฮะ ผู้ชายที่สะพายกระเป๋านี่นะครับ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะครับ
นี่ ผู้หญิงเขาแท็กทีมกันเลย
นี่ฮะอีกคนใส่หมวกนี่ฮะเอาด้วยนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะครับ
แต่ดิฉันเห็นด้วยนะ เราผู้หญิงนี่บางทีเสียเปรียบต้องรวมตัวกันหน่อย
นี่ฮะทุบแล้วฮะเริ่มแล้วฮะ นู่นฮะมือทางด้านในสุดโผล่มาด้วยนะฮะนี่ฮะเริ่มแล้วฮะ
เออ โผล่มาหมดนี่
ไม่รับใช่ไหมไม่รับใช่ไหมโดนแบบนี้
อืม
เธอทำอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะเธอเห็นผู้หญิงเป็นแบบนั้นนี่ผมพูดแทนผู้หญิงหรือเปล่า คุณคุณจะมีปากเสียงนะคุณรวิชา
<chuckles> เออ คือลวนลามทางเพศมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วล่ะ
แม่
ไม่อายสายตาผู้หญิงเลยอ่ะ
คุณ คุณเงียบไปนะ
เออ
สุดท้ายก็ต้องเดินลงจากรถบัสไป
แต่ก่อนเดินลงถูกถีบก่อนด้วยเหมือนกันนี่อืม
นี่ฮะถีบทิ้งนี่ฮะโอ้โหโอ้โหนี่ฮะ
ค่ะ
ฉันขอสักปั๊บนะฮะ
<chuckles>